ธงขึ้น ตรง รายชื่อคณะกรรมการนักเรียนประจำปีการศึกษา 2563 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
ไปเลย
6 ลำดับที่ 1 นางสาวสิริกัญญาพรหมมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 ค่ะ ที่ 2 ค่ะ นางสาวธัญพรส้มจีน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 ค่ะ ลำดับที่ 3 นางสาวกฎชกรเทียมทัพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 ค่ะ ลำดับที่
เพลงมา
4 นางสาววิยดาชินาพันธ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/4 ค่ะ ลำดับที่ 5 นางสาวกิติยาลีลาวงศ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/6 ค่ะ
ออกจอออกจอด้วย
และลำดับสุดท้าย นางสาวพรคงคาโคกกระเพียง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/6 ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ๊ย แล้วก็อันนี้ของน้องบีมที่ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณที่ได้เจอบีมบีมเป็นเด็กที่เก่งมากที่ขอให้บีมมีความสุขในชีวิตม.ปลายมากๆ
นอมก็เลยต่อที่นี่ปะ
แกเป็นไอ้เต้าของพี่ตั้งแต่ตอนม.1เลย พี่ขอให้แกเลือกสายหรือว่าเลือกทางที่แกชอบจริงๆแล้วก็ขอให้แกมีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างนะ ขอให้ป๊อปสอบติดม.4 แล้วก็ขอบคุณป๊อป ที่ตอนนั้นพี่ถามว่ายอมจะออกจากวงโยไหมเพื่อสภานักเรียนแล้วป๊อปยอม ขอบคุณป๊อปที่อยู่ด้วยกัน ขอบคุณ นะที่เข้ามาอยู่ในพักพี่ตอนนั้นที่ทำให้พี่ได้รู้จักเด็กนิสัยดีเด็กดีแบบเรา ขอให้เรามีความสุขกับชีวิตม.ปลายมากๆ โอ๊ย อ่ะเอาไปกีฬา ตอนแรกอ่ะเราไม่ได้สนิทกันใช่ไหมแล้วแกเพิ่งแบบมากวนตีนฉันโฟมแกแบบแกมาตามติดฉันฉันก็ขอให้แกสอบติดม.4 เลือกทางที่ตัวเองชอบแล้วก็เป็นเด็กดีเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ต่อไปแล้วก็ความขี้สงสัยลดน้อยลงหน่อยเข้าใจไหม มีความสุขมากๆ เด็ก MMP ของพี่ เรารู้จักกันมาตั้งนาน พี่คุยกับฟ้าน้อยมาก จนฟ้าได้มาเป็นเด็กฝึกทำให้เราแบบได้คุยกันเยอะ แล้วพอได้มาตั้งพรรคก็ทำให้พี่รู้ว่าเฮ้ยฟ้าแม่งเก่งว่ะ ฟ้าแบบฟ้ากับบีมอะคือแบบเป็นพิธีกรเป็นอะไรที่แบบเอ้ยพี่ภูมิใจมากเลยนะที่ได้เราสองคนมา พี่ก็ขอให้เรามีความสุขในชีวิตต่อไป แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งพยายามแบบนี้ต่อไปด้วย น้องเก่ง พี่ขอให้พรุ่งนี้ประกาศรายชื่อมาแล้วมีเก่ง เป็นว่าที่เด็กจุฬาภรณ์ เป็นตัวจริงด้วย ขอให้อนาคตเก่งไกลๆแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารัก เด็กที่เก่ง เด็กที่มีความรับผิดชอบแบบนี้ต่อไป โชคดีนะ
โอเค โอเค เบอร์
อาจารย์ถือว่ายังไม่เคยรับ
โอเค
เราต้องดังกว่าเขานะ 3 4
มันเรียกการบูมเหรอ มันเรียกการบูมเหรอ ลำดับแรกขอมอบของให้กับ The Boss นะครับ คลิปวิดีโอ หมวกคัดสรร ลำดับต่อมา ผู้กำกับเด่นในอนาคต
Action
แกะเลย แกะเลย
เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วมันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ
แป๊บนึงแกไม่ออก
มีอะไรแบบที่มันตัดได้ไหม
เออ ฉีกกระชาก
ไอ้เหี้ยกระดาษเปล่า
แต่แด ระวังหักระวังหัก
โอ้ย
คัดฉากนี่เฮ้ย
เฮ้ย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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับท่านครับท่านครับ
เฮ้ย รอนี่ตรงนี้ตรงนี้
สองนี้สองนี้ คัดชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิว2 NC ซีน
ต่อมาครับเจ้าแม่ปากแดง
เออแล้วมันย่อมาจากอะไรวะ
เฮ้ยกิตตี้ปากแดงหน้าขาวกิตตี้เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเขียนหรอก
ผู้คืนสู่สามัญเอาจินนี่มาก่อน
สีน้ำตาลอุ้ยหนูเท่
อันนี้
อุ้ยน้องอ้าม
แน่นอนแน่นอนมูฟมูฟมูฟ
คนนี้ที่สุด
สถาปนิกเด่นโมวลัยลักษณ์ พิยดาชินนาพันธ์
อันใบเอกเลยอันใบเอก ร้องไทยร้องไทย
ทำไมทีจินนี่แกะให้ทำไมทีหนูต้องแกะเอง
นี่โคตรเท่นี่ โคตรเท่โคตรเท่
คู่สุดท้ายคู่ที่สวยที่สุดในสภาเท่าที่เคยมีมา
พอหยวนแค่สองคน
น้ำทิพย์และน้ำฟ้า
พอหยวนแค่สองคน
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครั้งนี้
ไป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  โอเคยังไงอ่ะ ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไหนอยู่ไหนครับนี่ร้านนี้นะครับ นี่
อันนี้ต้องค่อยๆแกะ
เปิดมาแล้วจะปุ๊บ
ไปกัน
300ทำไมมันเปิดได้ครั้งเดียวอ่ะอาจารย์ไม่คุ้มเลยมันเป็น pop-up
ใจเย็นเปิดพร้อมๆกันนะ
1 2
โอ้ย โอ้ย
อาจารย์ขยะไม่อาจารย์
ใครเก็บอ่ะใครเก็บอ่ะใครเก็บอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์ ผมตกใจเลย เดี๋ยวมันจะเอาใหม่ได้ไงเนี่ยมันกระเด็นไปหมดแล้วนะ
3 นาทีแล้วครับทุกคน3 นาทีครับฮึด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 กิ๊บฮึด อย่าพ่นใช่นะ อย่าพ่นใช่นะ หน้าแดงทำไมวะ ไอติมมันเขียวนะหน้าแดงทำไม เทชู
น่ารักจังมันอะไรอ่ะ
แล้วเราทำยังไงต่อหมุนเหรอ
อ๋อเกมหรอ
ยิงเหรอ อ๋อ มึงต้อง อ่ะ
เออ เอ้า อ๋อ อ๋อ
ต้องให้เข้าปากเหรอ
มันจะต้องแบบนี้แล้วก็
เออ
อุ้ยเราทำ
มันจะต้องกะ
ต้องให้เข้าปาก
หนึ่งสอง
มันต้องกะจังหวะ
โอ้ยปล่อยอย่าไป เอายัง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 
ไป
อุ้ยอุ้ย
อีกสองลูก
เดี๋ยวแป๊บนึง ไป วิ่งไม่ช้าช้าไปเดี๋ยวเราไป
อุ้ยไม่ อุ้ยมันไม่ยอมไปอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
วันนึงวันนึงวันนึงไป
อุ้ย
อีกลูกอีกลูกอีกลูกสุดท้ายสุดท้าย
เอายังเอายัง
ไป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 
เอาแบบแป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
อุ้ยมีมีอีกเหรอมีมี
หนึ่งสอง เอา
เอาไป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 
ต้องเข้าให้ลงหลุม
แดงสีฟ้า
อุ้ยไหนไหนใครลองมายิงอันหนึ่งดิลองมายิงอันหนึ่งดิ
สุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้าย
คลิปลองนะ
อุ้ย
ดึงไหมนะ
อุ้ยทำไมมีลูกเพิ่มวะมีลูกเพิ่ม
อุ้ยเรามันดวงดีว่ะ พิมพ์สุดยอด
มันต้องกี่ลูกถึงจะได้ของอ่ะ
อุ้ยไม่ลงทำไมไม่ลงเราพิมพ์ต้องเอานั้นไปดัน
เฮ้ย
ไม่ลงเพราะว่ามันบักแล้วแหละเพราะว่าเราเล่นเกิน5แล้ว
อุ้ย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 
อุ้ย